อีกไม่เกินสองชั่วโมงนะฮะเราก็จะเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นปีใหม่กันละ ตอนนี้ก็คงอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับที่บ้านกับครอบครัวกันแล้วใช่ไหมฮะ ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วนะก็มีเพลงมาให้ฟังครับเพลงใหม่ล่าสุดเลยลองฟังกันดูนะฮะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว
เฮ้ยแก อยู่ไหนแล้วอ่ะฉันยังติดสุขุมวิทอยู่เลยอ่ะเบื่อจริงๆเลยอะแก โอ้ เฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะ รถดับอ่ะ โอ๊ย
ฮัลโหลครับอู่สมคิดครับ
ฮัลโหลพอดีรถเสียอยู่กลางสุขุมวิทอะค่ะ
อู่ปิดปีใหม่ครับวันนี้
ปิดแล้วเหรอคะ อย่าไปเหรอคะพี่มีอู่ที่ไหนเปิดตอนนี้ตอนนี้รถเสียอยู่กลางเนี่ยสุขุมวิทเนี่ยไม่ว่างโอ้ย ขอโทษค่ะ โอ้ย
น้องสาว ขอเงินกินเหล้าสองร้อย
ฮัลโหลฮัลโหล แล้วพี่มาช่วยหนูได้ไงคะ
ก็รปภที่คอนโดอ่ะเขาโทรตามให้ใหญ่เลย พอดีผมจะออกเส้นบางนาพอดีก็เห็นว่าอยู่ไม่ไกลก็เลยแวะมาช่วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนบ้านกัน
ระยะทางกลับบ้านเท่าเดิม บนถนนเส้นเดิม แต่ฉันกลับรู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัยกว่าทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน
เป็นไงบ้างครับรถปลอดภัยดีไหมครับ
ปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณพี่มากๆจริงๆนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้พี่คงแย่แน่เลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับยินดีรับใช้ครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
บ้านที่มีแต่ความอบอุ่น ปลอดภัย